Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
อ่า หน้าปัดนะครับหน้าปัด บอกอะไรบ้างครับพี่
ไฟแดงนี้บอกสถานะของแบตเตอรี่
เออ
นี่คือเต็ม 100% ถ้าลดลงมาประมาณ
ครับ
40 หรือ 50 เนี่ย ต้องเตรียมตัวชาร์จได้แล้วเพื่
อ๋อแต่ตัวชาร์จได้แล้วนะครับ
อถนอมแบตเตอรี่
เออครับ
ส่วนหน้าปัดก็จะมีไฟเลี้ยว บอกสถานะการเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ครับ
ไฟสูง
ไฟสูง
แต่ไฟสูงฝั่งนี้นี่เป็นสวิตช์เปิดไฟหน้า
อ่า สวิตช์เปิดไฟหน้า
มี2ระดับ ระดับแรกเป็น ไฟหรี่ ระดับที่ 2จะเปิดไฟหน้า
อ่า ครับ
แล้วไฟสูงก็อยู่ฝั่งซ้ายมือ
เดี๋ยวนะไฟหน้าไฟหน้า ไฟหน้า อ่า
นี่ไฟหรี่
ครับ
ไฟหน้า
ครับ
ไฟสูง
ไฟสูง
โอเคครับ
โอ
นี่แต่
้
จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
อ่า
ส่วนฝั่งขวามือก็จะมีเกียร์เดินหน้าดีเดินหน้า
ดีเดินหน้านะครับ
ดีเดินหน้า
อ่า
R นี่ถอยหลัง
ถอยหลังเสียงด้วย
แล้วก็ ปุ่มบนจะมีบอกสถานะความเร็ว
อ่า
L M H
ครับ
L นี่คือ low
ครับ
M เนี่ยระดับกลาง H คือ high
ระดับกลาง ไฮคือสูงเลย
สูงสุด ครับผม
ครับ
ระบบการทำงานก็จะ ถ้า เบรกมือ ดึงขึ้นสุดปุ๊บมันจะมีเซ็นเซอร์ล็อก
ครับ
มันจะตัดคันเร่งไม่ให้เพื่อ้เป็นการ
โอ
safety
ครับ
เวลาใช้งานก็เปิดสวิตช์
ครับ
เข้าเกียร์แล้วก็เบรกมือลง
อ๋อเบรกมือลงก่อนเนาะ
ครับผม
ไม่งั้นมันก็จะไม่ไปนะครับ
ครับผม
โอ้เอาพี่ลอง test ดูนะครับลองขับดู
ถอยหลังครับ
นะครับ ครับถอยหลังเบรกมือลงนะครับ พี่เขาจะถอยหลังนะครับนี่นะครับไปแล้ว ถอยหลังนะครับถอยหลัง ถอยหลัง นะครับ พี่ลองเดินหน้าพี่ ไฟฟ้ายี่ห้อแชมป์นะพี่ซื้อมาบรรทุกอะไรครับนี่
ครับผม บรรทุก เกี่ยวกับเครื่องมือในการทำงานของแผนกปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็เก็บขยะ
อ๋อเก็บขยะนะครับ
ทุกสัปดาห์
อ๋อ
ก็ใช้งานทั่วไปในปรับปรุงภูมิทัศน์ครับ
ครับอันนี้พี่ผมถามหน่อย ถ้าเกิดว่าเราชาร์จครั้งหนึ่งนะครับรถคันนี้มันจะอยู่ได้กี่ประมาณกี่ชั่วโมงพี่ เขาบอกไหม
เขาไม่ได้บอกครับอันนี้คือ แบตเตอรี่เขา คือ ถ้าต่ำกว่า40ก็เริ่มชาร์จได้เลยแล้วก็
อ๋อ ต่ำกว่า 40นะครับเริ่มชาร์จได้เลยอันนี้นะครับแบตเตอรี่
ครับผม
ตอนนี้คือเต็มอยู่นะ
เต็มอยู่เพราะ
ถ้าต่ำกว่า40นี่คือชาร์จได้เลยนะครับตอนนี้นะ
ชาร์จคือชาร์จที8 ชั่วโมงแล้วก็เขาจะมีระบบตัด
ครับ ครับ
ด้วย อะแดปเตอร์ชาร์จของเขา
โอ้ครับครับครับ อันนี้พี่เปิดฝาให้ดูได้ไหมครับ เดี๋ยวพี่เขาจะให้ดูแบตเตอรี่นะครับผมให้ดูใต้เบาะก่อนเนาะ
ใต้เบาะถ้าจะมีกล่องควบคุมและฟิวส์แล้วก็เบรกเกอร์ control ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆ
ครับ ครับ
เราก็เอาเบรกเกอร์ลง
อ๋อเบรกเกอร์ลงครับ
มีอุปกรณ์ในการชาร์จของเขา
ครับอุปกรณ์ในการชาร์จ
ก็จะมีอะแดปเตอร์
นี่นะครับอุปกรณ์ในการชาร์จนะครับแถมมากับรถนะครับมีที่ชาร์จ
ตัวชาร์จ มากับรถ
มากับรถชาร์จไฟบ้านเนาะ220 นะครับ
ชาร์จไฟบ้านตัวนี้ก็จะเป็นตัวแจ้งเตือนสถานะมันจะเป็นตัวตัด
โอ้ตัวตัดถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันเต็มปุ๊บตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ตัดนะครับ
ตัวนี้ก็จะตัดเลย
โอ้ทำหน้าที่ตัดเลย เดี๋ยวจะเปิด ให้ดูใต้ท้องมันนะครับ ว่าเป็นแบตเตอรี่ มีกี่ลูกนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะยกให้ดูนะครับ อันนี้คือซื้อมาใช้งานในโรงงานนะครับ ใช้งานทั่วไปเนาะ ขนขยะนะครับ อันนี้คือยกดัมได้นะ คนต้องยกเองนะครับผมอันนี้คือแบตเตอรี่นะครับ
แบตเตอรี่มีทั้งหมด5ก้อนละ 5 ลูก
มี 5 ก้อน
ละ 5 ลูก
มี 5 ลูกนะครับ อันนี้คือ แบตแห้ง
แบตแห้ง
โอ้เป็นแบตแห้งเนาะ อันนี้รู้ไหมครับว่ามันเป็นแบตกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับ ตัว
ก็อยู่ในคู่มือของ
ของรถเนาะ
ครับผม
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปหาคู่มือก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายโดยละเอียดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ
มอเตอร์
มอเตอร์
ปรับ เดินหน้าถอยหลังมีชุดเกียร์พ่วงอยู่ใส่กับเฟืองท้าย
ชุดเกียร์ นะครับ ชุดเกียร์กับมอเตอร์เนาะโอ้เป็นไฟฟ้านะครับ พี่ไอเนี่ยผม คันเก่าของเรามีแล้วอยู่คันหนึ่งเนาะรู้สึกว่ามันจะมีให้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ น้ำมันเกียร์ผมจำไม่ได้นะครับ ว่าเป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวผมจะดูอีกทีหนึ่ง
อันนี้ต้อง ดูกับคู่มือที่ทางเซลล์เข้ามา
โอ
อธิบายให้ตอน
้ ตอนมาส่งรถ
ส่ง รอบแรก
ครับ โอ้โดยรวมนะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวให้พี่เขาลองใช้ดูก่อนนะครับ ว่ามันติดปัญหาอะไรไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ามันติดปัญหามีปัญหา เดี๋ยวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้พี่เขาลองใช้ดูก่อนนะครับ ว่า มันดีจริงไหมนะครับรถยี่ห้อแชมป์นะครับ ผมซึ่ง เห็น ในโรงงานซื้อมาใช้นะครับ รู้สึกจะ2คันแล้วนะครับคันนี้เป็นคันที่2นะ เดี๋ยวให้พี่เขาลองใช้ดูนะครับ พี่เขาเป็นคนใช้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม นะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจที่จะซื้อรถสามล้อไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูคลิปผมแล้วนะครับ น่าจะตัดสินใจได้นะครับ ว่าเราควรจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ผมมันคุ้มกับการลงทุนไหมในราคา 70,000 ถึง 80,000 บาทนะครับคันนี้นะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะพี่อะไรนะครับ
พี่อภิชาติ
อ๋อพี่อภิชาตินะครับ ที่มาให้ความรู้เนาะเดี๋ยว อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ไปนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะครับ ว่าอยากให้ผม ดูอะไรเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถามพี่เขาให้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ